สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Car For Sale Simulator นะครับสัปดาห์นี้เราก็เข้าสู่ part ที่ 7 แล้วนะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเล่นต่อจาก part เดิมกันเลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่ Car Market นะครับ ผมจะมาหารถดีๆสักคันไปขายนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมจะเก็บเงินให้ครบ 700,000 นะครับทุกคนเพื่อที่เราจะเอาไปซื้อรถ high-end นะ จาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ไปร่วมงานประมูลกันนะครับ แล้วก็เราเจอคันที่แบบโอ้โห high-end นะราคาเอื้อมไม่ถึงนะครับ600,000กว่านุ่น เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยจะหาเงินสัก 700,000นะแล้วก็จะสอยมาเป็นเจ้าของสักคันหนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็ได้ up skill ตรวจเช็คราคาเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ skill เจรจาเนี่ยของผมก็ up ไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต่อราคาได้เยอะขึ้นเนาะแล้วก็เราสามารถ รู้ราคานะครับว่ารถคันนั้นน่ะควรจะขายที่เท่าไหร่ด้วยนะ ในตอนนี้เราก็มาหารถสักคันนะครับ แล้วก็ผมสนใจคันนี้มากเลยนะ คันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย ป้าครับคันนี้ขายเท่าไหร่ครับผม คันนี้เหรอจ๊ะ คันนี้ขาย 410,000ซื้อไหมจ๊ะ คันนี้เป็น Lamborghini เลยนะ โอ้โหป้า 400,000เลยเหรอ ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเคยเห็นคันละ 300,000อยู่นะ งั้นยังไม่ซื้อแพงไปครับป้า แล้วก็อุ้ยคันนี้คลาสสิก อุ้ยเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย คันนี้น่าจะเป็นรถคลาสสิกนะครับ อุ้ยน่าจะมีราคา น่าจะมีราคาลองถามเจ๊แกหน่อย เจ๊ครับคันนี้ขายเท่าไหร่เนี่ย คันนี้เหรอ คันนี้เจ๊ขายที่ 75,000สนใจไหม รถสภาพดีมากเลยนะ โอ้โห ทุกคนคันนี้ขาย 75,000ครับ น่าสนใจอยู่นะ เป็นรถปี 1969 นะครับ แล้วก็ขับมาแล้วแสนกว่าโลนะ โอเค งั้นลองเจรจาดูนะครับ ขอต่อสัก งั้นเจ๊ขอสัก 60,000ได้ไหม ราคานี้ปล้นกันเลยดีกว่า โอ้โห 60,000พูดมาได้ยังไง งั้นขอสัก 65,000ได้ไหม เจ๊นะ ให้ผมหน่อย ราคานี้ก็ถูกไป งั้นก็ราคาสุดท้าย ถ้าเจ๊ยังไม่ขายผมก็ไม่เอา เอาสัก 68,000 68,000นะเจ๊ โอเคขาย นี่นะครับก็ต่อรองกว่าจะได้นะ อันนี้ก็ซื้อมาที่ 68,000นะครับ ผมคิดว่าราคามันก็ดีอยู่นะ สภาพรถดีเยี่ยมเลยนะครับ เนี่ย ตกแต่งนิดนึงก็น่าจะเอาไปขายได้เลยนะ งั้นก็เราเอาไปเก็บที่ อู่ซ่อมรถไปก่อนนะครับ ต่อไปก็เอาคันไหนดี วิคันนี้ BMW ครับทุกคนลองถามราคาหน่อยนะ เจ๊คันนี้เท่าไหร่ครับ คันนี้ 68,000 สนใจไหม BMW นะ โอ้ 68,000 หรอเนี่ย เดี๋ยวขอดูคันอื่นก่อนละกัน อยากได้สัก100,000อะแล้วคันนี้ล่ะ ลองถามสุดหล่อใส่สูทหน่อย คันนี้ 67,000 ครับผม 67,000 หรอ สภาพดีเหมือนกันนะ เอาเป็นว่าซื้อคันนี้ละกัน ลองต่อรองหน่อยนะ 62,000ว่าไงสุดหล่อ จัดไปพี่ โอเคก็ได้คันนี้มาอีกคันแล้วนะครับ แล้วก็เหลือเงินอีก 80,000 งั้นเราซื้อ BMW ไปด้วยเนาะ เจ๊ผมขอซื้อสัก 60,000 ได้ไหมนะ 60,000 ถูกไปป้าหรือเปล่าเนี่ย งั้นก็ 62,000 เอากุญแจไปเลย เราก็ได้คันนี้มาแล้วนะครับเฮ้ย3คันรวดเลยนะ <laughs> คันนี้เหมือนจะมี damage อยู่เนาะ งั้นก็เดี๋ยวเราขับกลับเลยละกัน เพราะว่าเราเอาไปฝากเพิ่มไม่ได้นะครับ มันเต็มไปละ สตาร์ทรถแล้วก็มาลองดูซิคันนี้แรงขนาดไหน โอ้โห ฟังเสียง โอ้โห เสียงอย่างดุ สีท่อด้วย เสียงโคตรแน่น โอ้โห ทุกคนครับ อย่างชอบเลย ระบบการทรงตัวก็ดีนะ ขับง่ายมากเลย อู้ นี่มันคอนเทนเนอร์ที่นอนเราดิ <laughs> อุ้ย ซิ่งไปเลย ซิ่งไป บนถนน อ่ะ เดี๋ยวเราเอาคันที่ยังไม่พังนะครับ ออกมาก่อน รู้สึกคันนี้จะสภาพดีนะ คันนี้แต่งเป็น racing ได้นะครับ แล้วก็ใส่ระบบได้แค่ ABS นะ แล้วก็ใส่เทอร์โบกับไนตรัสเข้าไป โอเค คันนี้เนี่ยเอาสักสีดำดิ สีดำแล้วก็ ความเงาลดลงมาหน่อยนึง แล้วก็สีดำแบบนี้ใช้ได้อยู่นะ พ่นสีไปเลย แล้วก็พ่นสีตรงนี้ด้วย โอเคนี่กลายเป็นสีดำเมี่ยมไปเลย <laughs> จอดจอดจอดแล้วก็โอ้โหขยะเต็มเลย จอดไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอ้โห มืดพอดีเลยทุกคน มาแล้วมาแล้ว แล้วก็วันนี้ วันนี้มีประมูล 5 โมงเย็นทุกคน อุ้ย เราต้องรีบหาเงินให้ได้สัก 300,000 นะ มันจะมีบางคันนะครับที่ขาย 300,000 ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ไป เดี๋ยวเราขาย 3 คันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อน 5 โมง ตอนนี้ก็ขอล้างรถนิดนึง เย็ดอาร์ต เย็ดอาร์ต <laughs> เสียงเหมือนถูกระจกอะคันหูมากเลย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย แล้วก็ตั้งขายหน่อย ถ่ายรูปจากด้านนี้แล้วกัน แชะ โอเค ก็ทุนเราที่ซื้อมา 68,000 นะครับ แล้วก็ แต่งไปอีก 2,000 ก็รวมเป็น 70,000 นะ แล้วคันนี้ อู้ ราคากลางๆเลยนะ เขาแนะนำให้ขายที่100,000นะครับ ถึง 120,000นะ แล้วก็ราคาต่ำสุดเนี่ยที่ 70,000นะครับ ถึง 90,000 ราคาที่แพงๆเนี่ย สามารถตั้งได้ที่ 130,000 ถึง 140,000 นะ เราตั้งราคาแบบสีเหลืองนี่ดีกว่านะ แบบค่อนข้างแพงอะ <laughs> ตั้งไว้สัก 130,000ทุกคน โอ้โห ถ้าขายได้นี่กำไรเยอะเลยนะครับ จากทุน 70,000 ขาย 130,000 จะได้เท่าไหร่ ได้ 60,000 เลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเอา2คันนี้มาแต่งต่อนะครับ รู้สึกว่าคันนี้จะมี damage ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่มีปะ ดูสิ คันนี้ไม่มีนะ มีแต่คราบสกปรกนะครับ ก็ถอยมา แล้วก็รู้สึกว่าคันเนี้ย คันข้างนอกเนี่ยมันจะมี damage นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปซ่อมเลยแล้วกัน ค่าเสียหายเท่าไหร่ครับช่าง 800 เลยนะ <laughs> แพงเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มา เรามาแต่งคันนี้นะครับ เสียงเหมือนรถเก๋งธรรมดานะ ก็ ถือว่าใช้ได้อยู่ โอเค จอด แล้วก็ในช่างคันนี้แต่งอะไรได้บ้าง คันนี้แต่งเป็น racing ได้ แล้วก็ระบบเบรกเนี่ย เขาซื้อไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็แต่งเทอร์โบแค่นี้ แล้วก็ไปแต่งสีนิดนึง รถเก๋งแบบนี้ผมว่าสีขาวน่าจะเหมาะอยู่นะ ลองดูนะครับ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย สีขาว สีขาวหน่อยพี่ นี่สีขาวนะครับ แล้วก็มันจะมีจุดดำนะ <laughs> เป็นคราบสกปรกนะทุกคน ปึ๊บ แล้วก็ ขอขาวสว่างกว่านี้นิดนึง โอเค ที่เหลือเดี๋ยวเราก็เอาไปล้างรถนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตั้งขายนะ <laughs> คันดำยังไม่มีลูกค้ามาเลยนะ <laughs> แพงไปหรือเปล่าเนี่ย ฉีดรถหน่อย โอเค สะอาดเอี่ยม แล้วก็มีลูกค้ามาแล้วครับ2คน โอ้โห เป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยนะ ถูกใจคุณผู้ชายนะครับคันนี้ ถูกใจผมเหมือนกันนะ ลุงครับ คันนี้ให้เท่าไหร่ดี ลุงให้ที่ 110,000 ละกันนะ ว่าไง 110,000 หรอลุง เอาไว้ก่อนละกัน ลองถามสุดรอ สุดรอให้เท่าไหร่ดีครับผม คันนี้ผมให้ที่ 110,000 ว่าไงครับพี่ โอ้โห แต่ละคนให้ 110,000 หมดเลยนะครับ เหมือนจะเป็นราคากลางๆนะ เราขายให้ลุงแล้วกัน ลุงน่าจะชอบมากนะครับ งั้นเรามาเจรจากันหน่อยนะลุง ผมขอสัก 130,000 130,000 เท่ากับราคาที่ผมตั้งให้หรือเปล่า มันแพงไปอ่ะ ลดมาหน่อยได้ไหม งั้นก็ 120,000 ละกันนะครับลุง โอ้ ราคาดีจัดเลย ก็ขายออกแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาตั้งคันนี้ต่อ กี่โมงแล้วเนี่ย นี่ก็บ่ายโมงแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ต้องรีบแล้วทุกคน คันนี้นะครับ เราซื้อมา 62,000 แต่งไปอีก 2,000 เป็น 64,000 ราคาขายที่แนะนำคือ ราวๆ 80,000 นะครับ งั้นก็ตั้งไว้ที่ 80,000 แล้วกัน กำไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เลยคันนี้ 80,000 Put on sale ระหว่างที่รอลูกค้าเดี๋ยวเราเอาคันนี้ไปแต่งกันเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะว่าประมูล5 โมงเย็นนะ โอ้โหคันนี้ BMW นะทุกคน เสียงแน่น มาแต่งหน่อยมาแต่งหน่อย อยากเก็บไว้ใช้เองจริงๆนะคันเนี้ยเสียงโคตรชอบ Racing Kit แต่งให้ครบเลย โอเค แล้วก็ไปแต่งสีเพิ่มนะครับ หรือว่าไม่แต่งไม่แต่งละ ผมกลัวไม่ทันนะ เอาไปขายเลยละกันนะครับ เราเหลือเวลาแค่3 ชั่วโมงเอง มามามาฟืด อุ้ยเกือบเบรกไม่อยู่ <laughs> ถอยหน่อย แล้วก็อุ้ยมีลูกค้ามา ถามมาเสียหน่อย เสียคันนี้ให้เท่าไหร่ดีครับ เสียให้ที่ 72,000ว่าไงอุ้ยราคากำลังดีเลย งั้นผมขอสัก 85,000 ว่าไงเสีย อุ้ยนี่จะปล้นกันหรือไงเนี่ยอ๋อ งั้นก็ผมขอที่เท่าไหร่นะ เสียมันเสนอที่ 72,000งั้นผมขอสัก 76,000แล้วกันเสีย อู้ราคาดี งั้นจัดเลย เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เหลือคันสุดท้ายละ BMW นะ ถ่ายรูปแล้วก็ขายหน่อย คันนี้ทุนอยู่ที่ 62,000 นะทุกคน แล้วก็แต่งอีก 2,000 นะครับ เป็น 64,000 แล้วก็เขาบอกว่าเราสามารถขายที่ โอ้โห ตั้งขายได้เป็นแสนนะครับคันนี้ โอ้โห BMW นะ ก็ตั้งขายไปแล้วกันเนาะ สัก120,000 130,000 130,000นะครับ โอเค put on sale แล้วก็ตอนนี้ โอ้โห 4 โมงแล้ว งั้นก็เดี๋ยวเราไปงานประมูลกันก่อนละกันนะครับ จะทันไหมเนี่ย <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห แล้วคันแรกเป็นรถแบบบ้านๆเลยนะ งั้นก็ ปล่อยไปก่อนละกัน เดี๋ยวซื้อตั๋วเข้ามาก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ ผมคิดว่าช่วงที่เขาบิดแข่งกันเนี่ย เราไปขายรถไหม เพราะว่ามันมีลูกค้ามาพอดีนะ ผมคิดว่า คันที่4อ่ะมันถึงจะเป็นรถหรูนะ เรายังมีเวลาอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปขายละกัน ลูกค้าเต็มเลย มาแล้วมาแล้ว เอาใครก่อนดี เอาลุงนี่เลยละกัน ลุงให้เท่าไหร่ดี เดี๋ยวเร็วครับ ผมรีบ ผมรีบ คันนี้ลุงให้120,000อ่ะ ขายไหม ขายครับลุง แต่ว่าขอ140,000ว่าไง เวลาไม่มียังจะขอต่ออีกนะ <laughs> โอ้แพงไป งั้น130,000โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็เรามีเงินอยู่ที่ 340,000ละ จะทันไหมเนี่ย จะทันไหมเนี่ย อุ้ย ทันอยู่ ตอนนี้ก็อยู่ที่คันที่3อยู่เหรอ คันที่ 4 มาพอดีเลยนั่งนั่งนั่งก่อน คันนี้เป็นเฟอร์รารี่นะครับทุกคนราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 203,000อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ทุกคน เรามีเงินอยู่ที่ 340,000นะครับ หวังว่ามันจะไม่ bid กันโหดเกินไปนะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 260,000มีใครให้มากกว่านี้ไหม 270,000แล้ว 280,000มีใครให้มากกว่านี้ไหมอ่ะผมว่าถึงเวลาที่เราจะ bid แล้วนะ bid ไปอีกสัก 13,000นะครับ ตอนนี้ก็โอ้โหเป็น 300,000แล้วนะ 308,000 bid เพิ่มไปอีก ว่าไงมีใครจะสู้อีกไหม แล้วก็เป็นของผม โอ้โห สุดยอด bid มาเท่าไหร่นะลืมดู <laughs> อุ้ยเฟอร์รารี่ล่ะทุกคน ในที่สุดผมก็ได้ซูเปอร์คาร์มาครอบครองนะครับ โอ้ดูครับสภาพรถเฟอร์รารี่นะ แต่ในเกมมันใช้คำว่าเลอรารี่ <laughs> เลี่ยงลิขสิทธิ์นะครับ Ferrari F430 ผลิตในปี 2004 นะอูเราวิ่งมาแค่ 5,000 โลเอง คิดว่าน่าจะขายได้กำไรดีมากๆเลยนะ แล้วก็ราคาที่เรา bid มาเนี่ยอยู่ที่ 310,000 นะครับ 3,000 โอ้ แล้วก็รถแต่งมาเยอะแล้วด้วยนะ แต่งทั้งระบบเบรก Racing Kit แล้วก็ไนตรัสนะครับ มาเราลองมาขับดูสักหน่อยนะ โอ้โห สุดยอด สตาร์ทรถก่อนเลย ฟังเสียงทุกคน โอ้ สุดยอด เปิดไฟหน้าหน่อยปึ๊บ ดูไฟหน้านะครับ โอ้โห โอ้โห ทุกคนผมอยากจะบอกว่าคันนี้แรงมากครับ ขนาดเหยียบยังไม่มิดไมล์นะก็160แล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันมิดไมล์ที่เท่าไหร่นะ เพราะว่าระยะถนนเนี่ยมันสั้นนะครับ ผมเลย test ระยะตรงไม่ได้นะ ก็เลยไม่รู้นะครับว่ามันต้องบิดสุดเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมเห็นนะก็คือประมาณ160 170แล้วนะครับ ถือว่าแรงมากเลยนะ นี่ถ้ามีสนามให้ทดสอบเนี่ยน่าจะดีนะครับ ถนนเนี่ยมันเป็นทางโค้งดูดิ มันโค้งไปโค้งมานะครับ มันบิดสุดไม่ได้นะ งั้นก็เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาขายกันพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับเฟอร์รารี่ มาครับมาครับ เดี๋ยวเรามาแต่งเฟอร์รารี่กันเฮ้ยซุปเปอร์คาร์คันแรกของเรานะ ดูตอนเช้าดิ เดี๋ยวเราคงต้องแต่งสีใหม่นะครับ มันอาจจะสวยยิ่งขึ้นนะ สีดำมันดูแบบ ทึมๆไปหน่อยนะครับ สีเฟอร์รารี่เนี่ยมันต้องจี๊ดจ๊าดวะ <laughs> อ่ะมาสตาร์ทรถหน่อย โอเค แล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปแต่งกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ระบบ TCS ใส่เพิ่มเข้าไปแล้วก็เทอร์โบนะครับ เท่านี้ก็เฟี้ยวละ แล้วก็ล้อเนี่ยแต่งไปด้วยนะครับ แต่งให้มันสวยๆไปเลยนะ ผมเลือกล้อนี้ละกันนะครับ ผมชอบล้อนี้นะ รู้สึกมันเข้ากับเฟอร์รารี่ดีนะ แล้วก็เปลี่ยนทะเบียนหน่อย เอาเป็น ทรงไหนดีทรงนี้แล้วกันนะครับ อัปเดตไป ส่วนไฟเนี่ยไฟเราเอ้ยอันนี้มันโหลดนี่หว่า ไฟอันนี้ สำหรับไฟรถนะครับ เราก็เอาสีแดงแล้วกันนะ โอเคก็อัปเดตไปนะครับ แล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปแต่งสีกัน สำหรับสีนะครับ ผมก็เลือกเป็นสีนี้แล้วกันนะ สีออกทองทองหน่อยนะครับ เฟอร์รารี่สีทอง เลี่ยมทองไปเลย พ่นสีออกมา โอเค เรียบร้อยครับทุกคนดูดิโอ้แล้วก็ขอล้างรถนิดหน่อย เรียบร้อยใส่กิ้งนะครับทุกคนดูหลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จนะครับ รถเราก็สีทองอร่ามเลย แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราเอาไปขายต่อ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาถ่ายรูปแล้วก็ ขายคันนี้กันนะครับ คิดว่าคันนี้จะขายกันได้เท่าไหร่ ลองทายดูสิ ผมคิดว่านะ ราคาเนี่ยไม่ต่ำกว่าล้านหนึ่ง <laughs> เกินไปนะ งั้นก็เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปมันก่อนนะครับ โอ้โห คันแรกเลยซุปเปอร์คาร์นะครับ โอเคสำหรับราคานะครับ ราคาที่เราซื้อมาเนี่ย 313,000 นะ แล้วก็แต่งเพิ่มไปอีก 4,200 นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยก็ ตีเป็น 320,000 ละกันนะ แล้วก็มาดูกันว่าราคาขายที่เหมาะสมเนี่ยเท่าไหร่นะครับ โอ้โห ขายได้ 400,000 ก็ได้นะครับ นี่นะ เราสามารถตั้งราวๆ 480,000 ก็ได้นะครับ งั้นก็จัดไป 480,000 นะครับทุกคน นับตัวเลขสิ ถูกปะ Put on sale โอเค แล้วก็มาดูกันนะครับว่า Ferrari คันนี้จะขายออกหรือเปล่า ก็มีอาเจมาแล้วทุกคน อาเจมาแล้ว แล้วก็ อุ้ย มี skill point แล้วเหรอ เพิ่งสังเกต งั้นก็อัพนี่เลยนะ สามารถเจรจาได้ดีขึ้นนะครับ โอเค อันนี้คือเราดูเลเวลของความโกรธของลูกค้าได้เหรอเนี่ย เออ ได้ โอเค ได้อยู่ งั้นก็มาถามอาเจ๊กันนะครับว่าอาเจ๊จะให้ราคาเท่าไหร่ สวัสดีครับอาเจ๊ อาเจ๊จะให้ราคาคันนี้เท่าไหร่ดีครับ โอ้โห คันนี้สวยจังเลยนะอัวให้ลื้อเลย 445,000 ทุกคนว่าไงครับ 445,000 งั้นยังไม่ขายแล้วกันนะ ไม่ขายครับเจ๊ถูกไป ผมต้องการอย่างน้อยๆเนี่ย 460,000 นะ แล้วก็ตอนนี้หู5 โมงแล้วเหรอ ก็ไม่รู้ว่าจะขายทันวันนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ทันก็คงต้องเป็นพรุ่งนี้แล้วนะ โอ้โห ทุกคนลูกค้าไม่มีเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็มืดละ เดี๋ยวเราไปนอนก่อนละกันนะ แล้วก็มาขายต่อพรุ่งนี้เช้านะครับ โอ้โห ตื่นเช้ามาก็มีบิลมาเลยนะ เดี๋ยวขอเคลียร์บิลก่อนละกัน 26,800 โอ้โห แพงนะเนี่ย แต่ก็ต้องจ่ายนะ จ่ายไปแล้วก็วิมี customer in office มีลูกค้ามาแล้วทุกคน มากันตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ยโอ้โหน่าจะถูกใจพี่เขาสุดๆเลยนะ มาถามดูหน่อยว่าเขาให้ราคาเท่าไหร่นะครับสวัสดีครับพี่เฟอร์รารี่คันนี้พี่ให้เท่าไหร่ดี โอ้ไอ้น้องพี่ให้447,000น้องว่าไง 440,000เหรอครับเดี๋ยวขอคิดก่อนนะแล้วก็มาถามอาเจคนนี้ก่อนละกันเจ๊ตัดสินใจได้นะครับ อาเจให้เท่าไหร่ดีครับผม อัวให้ลื้อเลย430,000สนใจไหม อาเจให้430,000หรองั้นก็ยังละกันลองเจรจากับสุดหล่อคนนี้ละกันนะครับผมคิดว่าราคาน่าจะราวๆนี้แล้วแหละ สุดหล่อผมขอสัก480,000ได้ไหมอ่ะ โอเคเอาเงินไปเลยพี่ ตอนนี้เฟอร์รารี่เราก็ขายไปแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็มีเงินอยู่ที่480,000นะ คันเดียวเนี่ยกำไรมาเท่าไหร่ กำไรมาเกือบแสนเลยนะครับจาก300,000นะตอนนี้ขึ้นเป็น480,000เลยนะครับ โอ้โหกำไรเยอะเหมือนกันโอเคก็สำหรับ part นี้นะครับก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนเลยละกันนะเราก็เข้าใกล้700,000 800,000ไปอีกก้าวหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับ part นี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ